สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Invest in Life ช่องที่นำเสนอสาระความรู้ ด้านการพัฒนาตนเอง การออมเงิน และหลากหลายช่องทางในการลงทุน
คนรุ่น Generation Z ซึ่งเป็นคนที่มีอายุช่วงระหว่าง 18-25 ปี มีความรู้ทางการเงินที่ค่อนข้างลึกซึ้งและซับซ้อน มากกว่าคนรุ่นก่อนๆที่อายุเท่าๆกัน จากการสำรวจความรู้ทางการเงินของ Investopedia ประจำปี 2565 แต่พวกเขาก็มีสิ่งที่ต้องเรียนรู้มากเช่นกัน มากกว่าครึ่งหนึ่งของคนรุ่น Gen Z เริ่มลงทุนในตลาดหุ้นแล้ว โดย 26% ลงทุนในตลาดหุ้น แต่มีเพียง1ใน4เท่านั้นที่รู้สึกว่าพวกเขาเข้าใจตลาดหุ้น ดีพอที่จะอธิบายให้เพื่อนฟัง และในบรรดาแนวทางการลงทุนทั้งหมดนั้น พวกเขารู้สึกมั่นใจเกี่ยวกับการใช้จ่ายกับการออมเงินมากที่สุด เรามาดูประเด็นสำคัญกันครับ แม้ว่า 54% ของคน Gen Z จะมีการลงทุนในหลากหลายประเภท แต่มีเพียง1ใน3หรือ 31% เท่านั้นที่รู้สึกมั่นใจว่าพวกเขาสามารถอธิบายวิธีการทำงานของตลาดหุ้นให้เพื่อนฟังได้ ประมาณ1ใน4ของ Gen Z จากการสำรวจเนี่ยมีสกุลเงินดิจิทัลและหุ้น และ1ใน10นั้นก็เป็นเจ้าของ NFT แม้ว่า Gen Z จะรู้สึกว่ามั่นใจในการบริโภคและการใช้จ่ายและการออมมากที่สุด แต่เกือบ1ใน3รู้สึกว่าพวกเขาเพิ่งมีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการจัดการทางการเงินเช่นการจ่ายภาษีการกู้ยืมและการจัดการหนี้ Gen Z ที่มีรายได้มากกว่า 50,000 เหรียญดอลลาร์ต่อปีเนี่ยมีแนวโน้มที่จะมั่นใจในความรู้ทางการเงินของตนเองเพียง 57% มากกว่าผู้ที่มีรายได้น้อยกว่า 50,000 เหรียญที่ 39% 40% ของ Gen Z ที่ไม่ลงทุนบอกว่าเป็นเพราะพวกเขาไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหน ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินวัย 23 ปีเนี่ย เชฟเฟอร์ซึ่งเป็นบริษัท Ascent Personal Finance ที่เชี่ยวชาญในการให้คำแนะนำสำหรับนักลงทุนคริปโตรุ่น millennial และ Gen Z กล่าวเอาไว้ว่า พวกเขารู้เรื่องการเงินมากมายอย่างหลวมๆ แต่พวกเขาไม่ได้รู้อะไรมากมายอย่างลึกซึ้ง เรามาสำรวจความรู้ทางการเงินของ Gen Z กันครับ สมาชิก Gen Z ที่เข้าสำรวจความรู้ทางการเงินของ Investopedia ประจำปี 2565 ซึ่งสำรวจความคิดเห็นในสหรัฐจำนวน 4,000 คนผ่านแบบสอบถามทางออนไลน์ พวกเขาเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นเส้นทางอิสรภาพทางการเงินเท่านั้นเอง มีเพียง 46% ของ Gen Z เท่านั้นที่รู้สึกมั่นใจในความรู้ทางการเงินของตัวเอง ซึ่งเปอร์เซ็นต์นี้เทียบกับคนรุ่นอื่นๆแล้วก็ต่ำกว่า เช่นคนรุ่น Baby Boomer คนรุ่น Gen Z และคนรุ่น Millennial เหตุผลส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าในปี 2022 เนี่ยมีความรู้มากมายให้ผู้คนบริโภคข้อมูลเช่น YouTube Podcast และ TikTok นอกเหนือจากการอ่านข่าวสารแบบดั้งเดิมเช่นหนังสือพิมพ์หรือนิตยสารเป็นต้น มีข้อมูลมากมายจนยากที่จะรู้ว่าต้องค้นหาอะไร เรนโซซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ถูกสำรวจได้กล่าวเอาไว้ Gen Z มีความมั่นใจในเรื่องการใช้จ่ายและการออม 45% ของผู้ตอบแบบสำรวจเนี่ยอ้างว่ามีความรู้ขั้นสูงเกี่ยวกับการใช้จ่าย ขณะที่ 42% ก็พูดแบบเดียวกันในเรื่องเกี่ยวกับการออมเงิน เชฟเฟอร์ตั้งข้อสังเกตว่าพฤติกรรมการใช้จ่ายและการออมอย่างกระตือรือร้นของรุ่น Gen Z โดยเฉพาะลูกค้าของเชฟเฟอร์เองเนี่ยอาจเกิดจากการที่พวกเขาเฝ้าดูพ่อแม่ของพวกเขาเนี่ยต้องดิ้นรนกับการจำนองการกู้ยืมเรื่องบัตรเครดิตและหนี้ เชฟเฟอร์กล่าวว่าลูกค้าบางรายรู้สึกกดดันมากขึ้นในการออมเนื่องจากหนี้ที่พวกเขาต้องจ่าย เช่นเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาเป็นต้น แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่ Gen Z มีปัญหาก็คือการทำความเข้าใจเกี่ยวกับเครดิตและการจัดการหนี้ จากผลสำรวจพบว่า Gen Z เพียง1ใน3รู้สึกว่าพวกเขามีความรู้เรื่องสินเชื่อและจัดการหนี้ในระดับเริ่มต้นเท่านั้นเอง เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนของคนรุ่น Gen Z กันนะครับ แจ็ค โรเซนทาลเนี่ยได้รับคำแนะนำให้รู้จักการลงทุนครั้งแรกเมื่ออายุ 8 ขวบ และปู่ของเขาเนี่ยได้สร้างพอร์ตการลงทุนให้เขาในโรงเรียนมัธยม เขาเริ่มก่อตั้ง Young Investor Club Young Investor Club เนี่ยเป็นกองทุนที่ออกแบบมาสำหรับวัยรุ่นในการลงทุนในตลาดหุ้น ซึ่งขณะนี้มีสมาชิกประมาณ 100 คน และมีสินทรัพย์ภายใต้การจัดการมากกว่า 100,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ เขายังเป็นผู้แต่งหนังสือหลายเล่ม ซึ่งแต่ละเล่มก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับแนวทางสำหรับการลงทุนของวัยรุ่น เขาอายุ 19 ในปี 2012 โรเซนทาลเป็นตัวแทนขั้นสุดยอดของความกระตือรือร้นในการลงทุนของคนรุ่น Gen Z 54% ของ Gen Z ถือครองการลงทุนหลากหลายประเภทจากการสำรวจตั้งแต่กองทุนรวม กองทุนซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือ ETF ไปจนถึงสกุลเงินดิจิตอลและโทเค็นที่ไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้หรือว่าพวก NFT ครับ และโดยทั่วไปแล้ว 45% ของผู้มีรายได้น้อยกว่า 50,000 เหรียญดอลลาร์ต่อปีเนี่ยกำลังลงทุนเมื่อเทียบกับ 73% ของผู้ที่มีรายได้มากกว่า 50,000 เหรียญดอลลาร์ เพราะสื่อสังคมออนไลน์คน Gen Z จึงรู้เรื่องการลงทุนตั้งแต่อายุยังน้อยมากกว่าคนรุ่นก่อนๆ อันนี้โรเซนทาลได้กล่าวไว้ นอกจากนี้เขายังตั้งข้อสังเกตว่าการเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อมด้านกฎระเบียบเช่น การอนุญาตให้วัยรุ่นที่มีบัญชีที่มีผู้ปกครองดูแลได้ของบัญชีเล่นหุ้นก็เป็นจุดเริ่มต้นเปิดประตูสู่ตลาดหุ้นสำหรับวัยรุ่น จากการสำรวจในปี 2020 ที่จัดทำโดย Harris Poll ผู้ตอบแบบสำรวจมากกว่าครึ่งก็ไม่พูดคุยเรื่องการเงินกับเพื่อนหรือครอบครัว แต่คนรุ่นใหม่น่ะแตกต่างจากนั้นมาก 71% ของผู้ตอบแบบสอบถามกล่าวว่าพวกเขาสบายใจที่จะคุยเรื่องเงินกับเพื่อนและ 67% ก็สบายใจที่จะคุยเรื่องเงินกับครอบครัว เทคโนโลยีทางการเงินที่เกิดขึ้นใหม่ๆนั้นน่ะก็ได้รับความนิยมเป็นพิเศษในกลุ่มคนรุ่นนี้ คนรุ่น Gen Z ประมาณ1ใน4ของนักลงทุน Gen Z เนี่ยถือครองทั้งสกุลเงินดิจิตอลและหุ้น และ1ใน10เนี่ย ก็เป็นเจ้าของ NFT โดยเฉพาะผู้ชายเป็นเจ้าของคริปโตเนี่ยและ NFT ในอัตราเกือบ 2 เท่าของผู้หญิง แม้ว่าพวกเขาจะมีส่วนร่วมในตลาด พวกนี้เป็นจำนวนมาก แต่คนรุ่น Gen Z ก็ยอมรับว่าเงินสกุลดิจิตอลนั้นอยู่ในรายการที่เขาต้องศึกษาหาความรู้ทางการเงินเพิ่มเติม คุณได้ยินเกี่ยวกับผู้คนที่ทำเงินด้วยคริปโตและ NFT และรู้สึกมั่นใจว่าจะลงทุนด้วย แต่กว่าที่คุณจะรู้ตัวคุณก็ได้เสียเงิน และเสียมากเกินไปและติดดอยไปแล้ว ศึกษาและเรียนรู้ Gen Z คือคนรุ่นแรกที่เติบโตมาพร้อมกับสมาร์ทโฟนและโซเชียลมีเดียซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของพวกเขา พวกเขาเติบโตมาพร้อมกับ YouTube Facebook และ iPhone และทุกวันนี้ประชากรที่อายุน้อยที่สุดใช้เวลากับสมาร์ทโฟนประมาณ 6.5 ชั่วโมงต่อวัน แต่พวกเขากำลังมองหาข้อมูลด้วย เพียสันบริษัทด้านการศึกษาดิจิทัลระบุว่า YouTube และวิดีโอโดยทั่วไปเป็นแพลตฟอร์มการเรียนรู้ที่ Gen Z ชื่นชอบ โดยเป็นเครื่องมือการเรียนรู้อันดับ 2 รองจากคุณครูเท่านั้นเอง จากการสำรวจ Gen Z เป็นรุ่นที่แชร์วิดีโอมากที่สุดเมื่อพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการเงินส่วนบุคคลโดยเฉพาะ YouTube เป็นแหล่งความรู้ยอดนิยมสำหรับการบริโภคข้อมูลเกี่ยวกับการเงิน เป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์สูงถึง 45% ตามมาด้วยการสนทนากับเพื่อนและกับครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องการเงิน การค้นหาทางอินเทอร์เน็ตทาง TikTok และเว็บไซต์ข้อมูลทางการเงิน แม้คนรุ่น Gen Z เนี่ยจะชื่นชอบโซลูชันดิจิทัลแต่คน Gen Z เกือบ1 ใน 3 ระบุว่าการปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์เนี่ยระหว่างคนกับเพื่อนกับครอบครัว เป็นวิธีที่พวกเขาชอบใช้เรียนรู้เกี่ยวกับการเงินมากกว่า ต้องขอบคุณสื่อดิจิตอลซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลมากมายสำหรับทุกคน แต่อย่างไรก็ตามการเข้าถึงนั้นก็ต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบเช่น การหาข้อมูลให้ดีด้วยตนเองก่อนที่จะรับคำแนะนำด้านการลงทุน และทำการตรวจสอบประวัติแหล่งที่มาของข้อมูลนั้นๆ ต้นเหตุและความกังวล เมื่อถูกถามเกี่ยวกับความรู้ทางด้านการเงินส่วนบุคคลเนี่ย คนรุ่น Gen Z กังวลเรื่องภาษีเป็นพิเศษ ปัญหาใหญ่อื่นๆสำหรับคนรุ่น Gen Z ก็คือเรื่องการออม การกู้ยืม และการจัดการหนี้ พฤติกรรมทางการเงินของ Gen Z ส่วนหนึ่งเนี่ยสามารถติดตามได้จากการแพร่ระบาดของโควิดทั่วโลก คนรุ่นนี้เป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดจากการศึกษาที่จัดทำโดยสถาบันวิจัย ADP 78% เพราะว่าชีวิตส่วนตัวพวกเขาได้รับผลกระทบ ขณะที่ 39% กล่าวว่าพวกเขาตกงานถูกพักงานหรือถูกเลิกจ้างชั่วคราว เกี่ยวกับเรื่องภาษี ยิ่งมีรายได้น้อยลง สนใจเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องภาษีมากขึ้น 37% ของ Gen Z ที่มีรายได้น้อยกว่า 50,000 เหรียญกล่าวว่า วิธีการเสียภาษีของฉันเป็นทักษะที่พวกเขาต้องเรียนรู้มากที่สุด เทียบกับ 31% สำหรับผู้ที่ทำเงินได้มากกว่า 50,000 เหรียญ เกี่ยวกับหนี้ คน Gen Z ที่ทำรายได้น้อยกว่า 50,000 เหรียญต่อปี มีความกังวลเกี่ยวกับการออมมากกว่าคนที่ทำเงินได้มากกว่า 50,000 เหรียญต่อปี และข้อมูลนี้เนี่ยตรงกับความเป็นจริงของหนี้ที่คนวัยรุ่นหนุ่มสาวต้องเผชิญในปัจจุบัน ในปี 2020 คนรุ่น millennial และคนรุ่น Gen Z มีหนี้โดยรวมมากที่สุด และโดยกลุ่ม Gen Z มีการเติบโตหนี้มากที่สุด โดยเฉพาะหนี้จำนองและหนี้สินเชื่อส่วนบุคคล มาดูเรื่องการลงทุนและการบริหารความเสี่ยงของคนรุ่น Gen Z กันครับ แม้ว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งของคน Gen Z จะลงทุนในตลาดหุ้นแล้ว แต่การลงทุนและจัดการความเสี่ยงก็เป็นหนึ่งในแง่มุมทางการเงินที่พวกเขาเข้าใจน้อยที่สุด 32% ของ Gen Z กล่าวว่าเขากลัวที่จะเสียเงินไป ในขณะที่ 22% ของผู้ที่ไม่ได้ลงทุนกล่าวว่าเขาก็ไม่แน่ใจอะไรเกี่ยวกับตลาดหุ้นเลย โรเซนทาวกูรูทางด้านการลงทุนของวัยรุ่นแนะนำว่าความกลัวต่อความเสี่ยงเป็นเรื่องทางเศรษฐกิจและสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความผันผวนของตลาดหุ้นในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาซึ่งเป็นผลมาจากสิ่งต่างๆ เช่น ความนิยมในการลงทุนของรายย่อยเพิ่มขึ้นสงครามต่อต้านก่อการร้ายและการหยุดชะงักทางดิจิทัลทำให้การลงทุนเป็นสิ่งที่น่ากลัวสำหรับชาว Gen Z บางคน การแกว่งตัวครั้งใหญ่ในตลาดหุ้นสร้างความกลัวและนั่นเป็นตลาดเดียวที่คนรุ่นนี้รู้จัก โรเซนทาวได้กล่าวเอาไว้ 44% ของ Gen Z ที่ไม่ลงทุนบอกว่าเป็นเพราะว่าพวกเขาไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน และนั่นทำให้เป็นเหตุผลที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในการอ้างว่าไม่ต้องลงทุน นอกจากนี้ 40% ของนักลงทุนคริปโต Gen Z กล่าวว่าพวกเขาไม่เข้าใจคริปโตอย่างแท้จริง อย่างที่เรนโซได้กล่าวไว้ว่าฉันรู้ว่าบิตคอยน์เป็นสิ่งของ แต่ฉันไม่แน่ใจว่ามันเป็นแบบไหนกันแน่ แล้ว Generation Z ต้องการอะไรกันแน่ โดยรวมๆแล้ว Gen Z นำหน้าคนรุ่นก่อนๆไปไกลมากในเรื่องความรู้ทางการเงิน แต่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น พวกเขาอาจจะเคลื่อนไหว และปรับตัวเร็วเกินไป และอาจจะมากเกินไปด้วย ขอบคุณ สวัสดีครับ
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของเรา โปรดกดติดตาม Subscribe เพื่อไม่พลาดความรู้ใหม่ๆที่เราจะทยอยนำเสนอมายังทุกท่าน หากท่านชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เนื้อหาที่อยากให้เรานำมาฝากกันด้วยนะครับ